สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุป ผลการออกลาวพัฒนาครับงวดประจำที่สิบห้าเดือนหนึ่งปีหกแปด เลขหกตัวก็เจ็ดสองห้าสามแปดหนึ่ง สี่ตัวห้าสามแปดหนึ่ง สามตัวออกสามแปดหนึ่ง สองตัวออกแปดหนึ่ง เรามาดูครับสูตรที่เราคำนวณมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดอีกงวดนี้ เรามาดูจากหลักร้อยก่อนครับ หลักร้อยงวดนี้ก็หลุดแล้วครับ ห้ามาหลักสิบล่างครับเพราะเลขก็ออกไปที่ ห้าสามแปดหนึ่ง สามไม่มาครับ ห้ามาแทนครับ สลับตำแหน่งกัน สูตรนี้ก็หลุดครับแต่ว่าผมมีสูตรหลักร้อยใหม่อีกสูตรหนึ่งผมจะให้ท่านดูก่อน ผมคำนวณทิ้งไว้ แต่ผมยังไม่ลง นี่ครับนี่เป็นสูตรใหม่สูตรหลักร้อยเลย ให้ท่านดูฝั่งนี้ครับ อยู่หลักร้อยตลอดครับนี่เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง ที่กำลังเดินดีครับ นี่ก็หกนี่ก็สี่ นี่ครับ งวดวันนี้ครับ ที่แรกผมว่าจะลงแล้วก่อน ก่อนทุ่มนี่นี่ไม่ทันครับ ก็เลยไม่ได้ลงแต่ถ้าลงนี่แตกแน่นอนครับ และดูเลขออก ห้าสามแปดหนึ่ง สูตรนี้ครับจะมาแทน นี่ครับมาครบหมดเลยครับ ห้าสามแปดนี่ครับห้าสามแปด หลักร้อย คือเลขสาม หลักสิบสองตัวล่างคือเลขห้า และเลขแปดก็อยู่หลักสิบนี่ครับ มาครบหมดครับ ขาดหนึ่งไปตัวเดียว หลักร้อยสูตรนี้แม่นครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณสูตรนี้ครับเพราะว่า สูตร หลักร้อยสูตรเก่าสูตรนี้มัน มาเยอะครับ พอมันมาเยอะเกินไปแล้วมันก็หลุด เรามีสูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่มาแทนครับคือสูตรนี้ สามตัวมาตัวหนึ่งครับ เสียดายถ้าลงนี่แตกแน่นอนครับสูตรนี้ สูตรนี้ก็หลุด แล้วมีสูตรไหนอีก สูตรปลาตะเพียน ให้เจ็ดกับสองมาก็ สูตรนี้ก็ไม่เข้าครับแต่ว่าหลักร้อยมีสามครับมีเลขสี่ตัวผมคิดว่าสองมันมาเพราะมันตรงกันกับอีกสูตรหนึ่ง นี่ครับ มาเลขสาม เลขออกไปที่ ห้าสาม แปดหนึ่ง ส่วนจับคู่ให้ ไม่มีแปดหนึ่งครับมีแค่เจ็ดหนึ่ง ห้าสามไม่มีมีแค่ห้าสอง นี่ครับหลักร้อยสูตรลาวพัฒนาสูตรนี้ก็แม่นอยู่ครับนี่ครับที่ผมจับหลักร้อยไว้ให้ มีเลขสี่ตัวแต่เข้า สามครับ สามมาหลักร้อยตรงนี้ เข้าไปที่สาม ถือว่าหลักร้อย เป็นหลักร้อยปลาตะเพียนใหม่ครับ ได้สี่ตัวแต่มามาเลขสามครับงวดนี้ เท่าที่ทำมานี่ก็สี่ตัวก็เข้ามาตัวหนึ่งเข้ามาตลอดครับงวดนี้ก็ได้เลขสามอีก เสียดายไม่ชนกับหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งครับเพราะหลักร้อยอีกสูตรได้เลขสองคิดว่าสองจะมา แล้วก็ สูตร สูตรนี้ครับ โอ้โหเสียดายครับ เลขออกห้าสามแปดหนึ่ง มีทั้งแปดห้ามีทั้งห้าห้ามีทั้งสองห้าครับ ห้าสามสามห้าไม่มี แต่เลขห้าก็ยังมาอยู่หลักสิบละอยู่หลักสิบล่าง ห้าสาม แปดหนึ่ง เนี่ยครับ ห้าสามมาอยู่ตรงนี้ อันนี้สูตร งวดนี้ให้ห้าก็มาห้าครับแต่ว่าห้าไปอยู่หลักสิบนี่ครับ นี่ก็ ห้าหลักสิบแปดหลักสิบ สูตรนี้ก็เลขวิ่งก็ยังได้อยู่ครับวิ่งห้านี่ก็ยังยังได้อยู่ วิ่งห้าวิ่งแปดตรงนี้ ส่วนสรุป สรุป ไม่มีครับห้าสาม เพราะว่าเลขออกไปที่ ห้าสามแปดหนึ่ง มาครับหลักสิบล่างมาสองตัวครับ นี่ครับ ห้ากับสามเลย ที่จับคู่ให้ไม่มีห้าสาม แต่ผมให้สามกับห้าเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าหลักสิบ ให้เน้นสามกับห้า หลักสิบเข้าครับหลักสิบล่างเข้าไปห้าสาม ส่วนหลักร้อยงวดนี้ไม่มาครับก็ห้าก็มาแทน ตรงนี้ก็จับให้แปดห้า สรุปก็ยังยังยังไม่เข้าเป้าอยู่ดีครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรสุดท้ายที่งวดที่แล้วเขาหลุด มีคนบอกว่าถ้าหลุดก็คำนวณให้ใหม่ ก็คือสูตรเนี่ยครับ สูตรนี้ก็ จับคู่ให้ไม่เข้าครับ แต่สองกับห้า ห้ามาตัวหนึ่ง แปดมาตรงนี้ หนึ่งมาข้างบน เลขออก ห้าสาม แปดหนึ่งสูตรนี้ผมมี คนคอมเมนต์มาท่านหนึ่งเขาบอกว่า ลงไปเถอะ เดี๋ยวจะจับเอง เลขหกตัวเนี่ยถ้าท่านจับเองท่านได้สามตัวบนเลยครับ นี่ครับ สาม แปด แล้วก็หนึ่ง นี่ครับ เลขหกตัวที่อยู่กลุ่มเนี่ย เข้าตรงๆครับสามแปดหนึ่งดูครับ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก สูตรนี้ก็ถือว่ายังยังใช้ได้ครับ หลักร้อยไม่มาแต่มาหลักสิบ ล่างคือเลขห้า ก็เลขก็เข้าไปตรงนี้ครับ เลขตรงกลางนี่อีกแล้ว เนี่ย ตรงนี้ก็มีหนึ่งกับแปด ก็ ไม่เข้าเป้าอีกแล้วครับงวดนี้ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านเลยครับ คลิปนี้ก็มาสรุปลาวพัฒนาให้ทุกท่านได้รับชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น หลักร้อยสูตรใหม่นี่ครับ เดินดีเลยครับสูตรนี้ เดี๋ยวคำนวณให้เลยครับสำหรับหลักร้อยสูตรนี้ ขอบคุณครับ